ต้องยกสูงสูงเลย
วนวนวน อ่า แล้วก็เดี๋ยวรอเทอะไรไปในนี้
เราจะเป็นชาชักหรือเป็นชาหกดี
ได้มีมี
อ๋อนี่อาจารย์แกนึ่งอยู่เลยนะมันปามแดงเลยเอาไปถึงฟันออกเลยบางๆเลยครับเอาไปตุน
ระหว่างนั้นคนๆไปด้วยนะครับ จะได้อ่า
เดี๋ยว
จะไม่ต้องลองทำจริงๆ
ใช้อันนี้
ใช่ได้ครับคนไปเลย
อ๋อมาแล้วมา
ให้มันเข้ากัน
กันเอามาแล้วมา
แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะจะทำสูตรเจลอย่างง่ายที่
แต่หมู่ว่านไม่ว่านั้นดูคนทำแต่ว่าผิวดำมันดูเลดอย่างอย่างอย่างหัวตึงไง
อย่างนี้ อ๋อ อย่างนั้นแล้ว นี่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 ใคร
แล้วกวนเสร็จนะใช้เสร็จแล้วขาว
เก่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากจะรู้ว่าขาวหรือดำมีมีเครื่องวัดนะครับ
ไปใจเอฟ ลมเรื่องปาล์มเนี่ย
ทาครีม
ต้องช่างไหม
ถ่ายให้เขาหน่อยเดี๋ยวเอาตัวเองถ่าย
อ่า
สวยเขา
อันนี้ความชุ่มชื่นของผิว ตรงเนี้ย58 ครับเนาะยิ่งมีตัวเลขยิ่งสูง ค่าความชุ่มชื้นก็จะเยอะ ส่วนใหญ่จะมากในเด็กครับ แล้วก็ 43
จะเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
พี่ลืมพี่ลืมเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
จานเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
จาน
ครับ
ให้พี่ก็ไปเอากล้องมาก่อน
จาน
อืม
นี่ถ้าเป็นถ้ามีเครื่องมือวัดความสวยนะมันคนเรามันจะได้รู้ว่า
จานมันเหมือนจะแยกชั้นน่ะ
อะไรคือสวยไม่สวยนะ
ใช่ emulsifier น่าจะไม่พออันนี้หลักพันเองครับ ถูกมาก
โอ้ยซื้อเลยถ้าหลักพัน
ตั้งพันหนึ่งแน่
เหมือนเครื่องวัด
โอ้ยระดับมหาเศรษฐีอย่างเธอ
pH แบบนี้
นี่นะครับ
ไม่ได้
Transdermal Transepidermal water loss Transepidermal water loss วัดการสูญเสียของน้ำใช่เป็นการวัดการสูญเสียของน้ำจากผิว
อันนี้คือผักเสี้ยนผีนะคะสารสกัดผักเสี้ยนผี
อะไรนะคะ
สารสกัดจากผักเสี้ยนผี
อ๋อ อันนี้เหรอ
ผักเสี้ยนผีค่ะ เป็นเป็นวัชพืชในอยู่ในสวนยางสวนปาล์มนี่แหละค่ะ
ผักเสี้ยนผี
อ่า
เนื้อสรรพคุณของมันก็
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
คืออันนี้ใช้โรคเอ่อข้อเข่าอักเสบ
ยี่สิบห้าสิบแปดสี่สิบสาม
เอ็นอักเสบคลายกล้ามเนื้อ
ตัวตัวที่สามเนี่ยไม่ค่อยชัดอาจจะถ่ายยากหน้าจอ
นี่คือสมุนไพรเดิมที่ใส่ก็คือไพรอันนี้คือสกัดไพร
มาอีอีร่องผลิตภัณฑ์ถ้าไม่วัดก็ไม่รู้ไง
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาถ่ายลองดูดิ
เดี๋ยวเราก็จะลองผลิตภัณฑ์ของเราด้วยไง
จานเนื้อมันเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
โอเค
เอาไหนของใคร
เนี่ยนะครับ อ่า แยกแยกชั้นกันนะฮะอันนี้
อ่า
แยกชั้น อันนี้ emulsify
อันนี้ก็คือไขปาล์มที่ประกาศเป็นเจล
emulsifier
ใช้
แล้ว
น้อยใจ
อ่าต้องใช้ไวน์ค่ะพี่
เป็นสมุนไพรที่
แล้วก็ vortex อีกทีนะครับนี่นี่ใส่เอฟนี้ครับลองใส่
ก็คือที่ใช้ได้ดีอะค่ะคือไพร ขมิ้นอ้อยแล้วก็ผักเสี้ยน
ลองหยดอันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อนั่นเขาเคลือบในกันแล้ว
อันนี้ ให้หยดไป
อ๋อ
เรายังไม่ได้วัดผิวเลย
เลยครับ เดี๋ยวลองลองหยดดูแล้วก็
อันนี้ใส่ผักน้ำผักเสี้ยนผี
ตวงกั้ง
ยี่สิบห้าสิบสองอ่า สัมผัสกับบริเวณที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นช่วงแขนปึ๊บ
มันจะขึ้นอะไร มันจะบอกอะไรนะคะ
มันจะดังตึ๊ดๆอ่า
มันจะบอกอะไรนะคะ
มันจะบอกหนึ่งก็คือค่าสีผิว เป็นตัวแรกจะบอกค่าสีผิว ตัวที่สองจะบอกถึงความชุ่มชื้นของผิวครับ
อืม
ว่ามีความชุ่มชื้นมากน้อยแค่ไหน
อืม
ตัวที่สามนะครับ ก็จะบอกเรื่องของรอยเหี่ยวย่นครับ ว่าตอนเนี้ยคุณป้ามีลักษณะรอยเหี่ยวย่นมากไหม
จากคนที่กลายเป็นคนบ้าเฉยเลย
ตัวสุดท้ายเป็นตัวไขมันครับ ว่าจะมีปริมาณไขมันเยอะไหมครับเห็นไหมครับ
ไขมันที่ผิวหนังใช่ไหมไม่ใช่ในเส้นเลือดนะ
นี่ครับ
เลย
เดี๋ยวเราจะตรวจที่เดิมนะครับ อ่า
อ๋อทาแล้ว
อันนี้ยี่สี่อันนี้ผิวจะขาวที่สุดเลยครับ เมื่อกี้คนอื่นจะยี่สิบยี่สิบอันนี้จะยี่สี่นะครับ แล้วก็สี่สิบสามเนี่ยครับ จะเป็นตัวบอกอ่าความชุ่มชื้นความชุ่มชื้นน้อยกว่าคนอื่น คนอื่นห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยครับของของคุณน้าสี่สิบสาม
ความชุ่มชื้นน้อย จากคุณพี่
อ่าคุณพี่ อ่าคุณพี่สี่สิบสาม
สารสกัดของผักเสี้ยนผีนะคะ
ตัวนั้นมันเหลวไป ใช่ คือบางครั้งเห็นไหมว่าบางสูตรมันจะใช้ได้บางสูตรไม่ได้
อันนั้น อันนั้น
เราต้องไป vary ตัวของ
อันนั้นใครอ่ะ
ค่ะอันนี้คือ
อ่าตัว
ไป
ผักเสี้ยน
ไทร
แล้วก็ผักเสี้ยนผักเสี้ยน
ผีใช้อยู่แล้ว
อ่ายังไม่ได้
พอไหมหรือไม่พอ
ไม่ต้อง ใช้สดนะครับ
นะ
ตัวที่เป็น oil มากมี
อาจจะไม่ได้เลย
oil มันมากขึ้น
อันนี้เปิดกัน
เริ่มลงครับ
อาจารย์คะอันนี้คือสีผิวถ่ายไว้ให้หน่อยดิ
ครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้ก่อนหลังใช่ไหมครับ อ๋อยี่สิบเอ็ด
เขาเขียนอะไรที่กันเนี่ยเนาะบอกอะไรบางทีไม่ได้ ไม่ได้จริง
เออ
ๆอย่างนี้ด้วยนะครับ วันก่อนนี่แหละเขาเพิ่งไปอบรมการสร้างแบรนด์การหรือการทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้จัดการคลินิกเทคโน อ๋อคุณเมย์ตรวจสอบพี่ถูกไหม มทรสิ
มีมทรศรีวิเขตตรังเพราะมันมีอยู่สามพื้นที่
ค่ะ
อ๋อ ตัวนั้นนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องว่าอันไหนที่เหมาะ
อืม
อ๋อสีชาวิ